สวัสดีครับผมนายฐิติวัตน์ ทองสมครับ เลขรหัสประจำตัว 664413008 ครับ วันนี้จะมาสรุป คลิปที่ได้ดูไป ทั้ง 3 หมวดหมู่ 3 คลิปครับผม หมวดหมู่ที่ 1 คลิปที่ดูก็คือคลิป เพราะการล้อเลียนไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ร่วมสร้างสังคมที่เคารพ สิทธิมนุษยชน ซึ่งกันและกัน ซึ่งการล้อเลียน จากที่ดูคลิปมานะครับ คำถามมีว่าให้แสดงความคิดเห็น หรือข้อคิดที่ได้จากวิดีโอ ผมคิดว่าการล้อเลียน มันเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมานานแล้วครับ ถ้าหากจะหาวิธีที่จะทำให้มันหายไปจากประเทศคงแทบจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งมันส่งผลกระทบร้ายแรงสำหรับชีวิตคนที่โดนล้อเลียน ทางการบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่อง สถานะทางการเงินเรื่องการงาน อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจ ผู้ที่ได้รับฟัง ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่ควรเกิดขึ้นครับพรบคอมพิวเตอร์ครับผม ซึ่งพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับหมวดหมู่ที่2ครับหมวดหมู่พรบคอมพิวเตอร์ผมดูคลิป 13 ข้อมูลต้องรู้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ ผมจะยกตัวอย่างมาสัก 2 หรือ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1ที่ผมสนใจก็คือ การกดไลค์ครับผม การกดไลค์ไม่ได้ผิดพรบ คอมพิวเตอร์ใดๆนะครับยกเว้นว่าการกดไลค์ข้อมูลที่มี ฐานความผิดหรือมีผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจความมั่นคง โดยเมื่อไต่สวนแล้วมีเจตนาในเนื้อหาตามนั้น ก็จะถือว่าเป็นความผิดทางพรบ คอมพิวเตอร์ฉบับใหม่นี้ครับการส่ง SMS โฆษณาครับผม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการสแปมข้อความเราส่งไปแล้วผู้รับไม่สามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ถือว่า เป็นการสแปมครับผม และผิดพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่นี้ด้วย ข้อที่3การส่งรูปภาพครับ แล้วก็การแชร์ของผู้อื่น เช่นสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารหรือว่าคำอวยพรต่างๆไม่ผิดนะครับ ถ้าไม่เอาภาพ ไปใช้เชิงพาณิชย์หรือการหารายได้เข้าตัวเองอันนั้นเลยยังไม่ถือว่าเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ครับ หัวข้อที่3นะครับ เกี่ยวกับแรงบันดาลใจต่างๆซึ่งคลิปที่ผมเลือกดูมีชื่อคลิปว่า50ประโยค สร้างแรงบันดาลใจครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างมา5ประโยคครับผม ประโยคที่1ครับ ของคุณอับราฮัมลินคอล์นซึ่งเป็น นายกรัฐมนตรี ของสหรัฐอเมริกานะครับพูดว่า ถ้าข้าพเจ้ามีเวลา 6 ชั่วโมงในการตัดไม้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลา 4 ชั่วโมง ในการลับขวานให้คม ซึ่งความหมายโดยใน ของคำพูดนี้ ของคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นนี้ มันก็เปรียบเหมือนกับ การที่เราจะ แข่งขันหรือว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับมัน ฝึกฝนและก็ ใช้เวลา กับมันให้เยอะๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองพร้อมสำหรับความท้าทายที่เราต้องการทำให้สำเร็จ ไปนะครับ ของคุณบิลเกต เขาพูดไว้ว่าเราเกิดมาจนเราไม่ได้ผิดครับ แต่ถ้าตายแล้วยังจนอยู่ นั่นแหละคือความผิดของเรา ลิขิตฟ้าถึงจะสู้มานะตน ความจนไม่ใช่พันธุกรรม ความหมายในของประโยคนี้ ของคุณบิลเกต เขาบอกว่าการที่คุณเกิดมาไม่มีทรัพยากรในการ หาเงินมันไม่ได้ผิดที่ตัวคุณครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่พยายามไม่ขวนขวาย ไม่ทำให้ตัวเองมีเงินมีทอง แล้วอ้างว่าตัวเองเกิดมาจนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ หาข้ออ้างให้ตัวเอง แล้วก็ตายไปพร้อมกับความจนที่คุณ เกิดมานั้น ถือว่าเป็นความผิดของคุณครับคำต่อไปนะครับของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดไว้ว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้น ที่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆความหมายโดยในของประโยคนี้นะครับ อาจจะเปรียบได้ว่าการที่เราทำอะไร ซ้ำๆเดิมๆและหวังว่ามันจะ ยิ่งใหญ่หรือว่ามันจะดีขึ้นเหมือนกับการที่เราทำกับข้าวแบบเดิมๆ เรียนหนังสือแบบลวกๆเดิมๆไม่พัฒนาตัวเองเหมือนเทอมก่อนๆแล้วเรามาคาดหวังว่า กับข้าวที่เราทำเนี่ยจะอร่อยมากกว่าวันที่แล้ว หรือว่าเราจะมาคาดหวังว่าการเรียนของเราเนี่ยเกรดมันจะดีกว่าเทอมที่แล้วแล้วมาอันนั้นมันไม่สามารถเป็นไปได้ครับ มาร์ตินลูเทอร์คิงครับ เขาพูดไว้ว่า ถ้าคุณบินไม่ได้ ให้วิ่ง ถ้าคุณวิ่งไม่ได้ให้เดิน ถ้าคุณเดินไม่ได้ให้คลาน ทำยังไงก็ได้ให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ความหมายในของประโยคนี้อาจจะหมายความได้ว่า มาร์ตินลูเทอร์คิงอยากให้เราแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไปถึงความฝันไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ถึงมันจะยากเย็นสักแค่ไหนหรือว่าทรัพยากรหรือว่าความสามารถของเรามันน้อยสักแค่ไหน เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำมันได้ครับ สตีฟ จ็อบส์ คนที่เป็น CEO ของ Apple ครับผมตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาพูดไว้ว่าจงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพื่อที่จะรับ ความคิดใหม่ๆ เพื่อรับความคิดใหม่ๆเพื่อที่จะได้รับ ความรู้ใหม่ๆเข้ามาในหัวและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งนี่คือ3คลิปที่ผมได้ดูไปครับ ขอบคุณครับ